สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่นานะฮะ ที่นาใกล้ถนนหลักเชียงรายเทิงนะฮะ เข้าจากถนนหลักเชียงรายเทิงเข้ามาเพียงแค่ 200 เมตรเองนะฮะ ที่นาด้านหน้าของทุกท่านเลยนะฮะ ที่นาแปลงนี้เป็นแปลงใหญ่นะฮะ เป็นแปลงใหญ่ติดถนนคอนกรีตมีไฟฟ้านะฮะ เจ้าของจะแบ่งขายขั้นต่ำนะฮะ แบ่งขายขั้นต่ำคือ มุมนี้เลยนะฮะลูกค้า1ไร่นะฮะหน้ากว้าง40 เมตรคูณ40 เมตรไปเลยนะฮะหน้ากว้างหลังลึกสวยเลยนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปานะฮะหน้าที่ดินนะฮะ แกจะแบ่งขาย1ไร่อยู่ที่ 850,000 บาทนะฮะ 850,000 บาท ลักษณะที่นาก็ด้านหน้าติดถนนมันก็จะเป็นนาดอนนะฮะเป็นที่สูงกว่านะฮะด้านหลังก็จะค่อยๆลดระดับต่ำลงไปเรื่อยๆเลยนะฮะ ถมก็ประมาณ 60-70 เซนนะฮะถ้าประมาณ1 เมตรนี่ก็สูงกว่าถนนเลยนะฮะลูกค้านะ ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะฮะติดถนนอยู่2ด้านนะฮะทางด้านทิศใต้นะฮะ และก็ทางด้านทิศตะวันตก ถนนหน้าแปลงที่ดินกว้างนะฮะกว้างมากรถสวนกันได้เลยนะฮะแล้วเขาก็จะขยายถนนนะฮะด้านทิศใต้ให้กว้างขึ้นอีกนะฮะ ติดถนน2ด้านนะฮะแปลงนี้ติดถนน2ด้านเลย ขั้นต่ำนะฮะขั้นต่ำ1ไร่นะฮะติดถนนเส้นนี้ยังเหลืออีกตรงนี้อีกนะฮะแบ่งได้ 2-3 ไร่นะฮะใครที่มีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะฮะเขาจากถนนหลักไม่ไกลนะฮะไม่ลึกด้วยนะฮะ ห่างจากตัวเมืองเชียงรายนะฮะเพียงแค่14 กิโลเมตรนะฮะ14 กิโลเมตร อยู่ที่บ้านโป่งหึ้งนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ1ไร่นี่หน้ากว้างๆเลยนะฮะ40 เมตรคูณ40 เมตรเลยนะฮะรูปแปลงสวยนะฮะ ด้านหน้ากว้างรวมทั้งหมดอยู่108 เมตรนะฮะลูกค้า ด้านนี้ก็จะเหลืออีกประมาณ60 เมตรนะฮะความกว้างนะฮะ60 กว่าเมตรเลยทีเดียวนะฮะสามารถแบ่ง 2-3 ไร่ได้อีกนะฮะ แปลงนี้ที่จริงเจ้าของจะขายยกแปลงนะฮะจะขายยกแปลงเลย10 กว่าไร่นะฮะ13 ไร่นะฮะ ก็ยกแปลงก็มีราคาพิเศษนะฮะถ้าใครอยากได้ยกแปลงนะฮะเข้ามาจากถนนหลักไม่ไกลนะฮะ แล้วถนนเส้นนี้นะฮะ ถนนทางด้านทิศใต้นะฮะเขาก็จะขยายเพิ่มให้อีก2 เมตรนะฮะ ความกว้างก็จะอยู่ที่ประมาณ6 เมตรเลยทีเดียวนะฮะ ขยายถนนพร้อมทำ ร่องระบายน้ำนะฮะ ทำร่องระบายน้ำไว้ในอนาคตนะฮะ ทางด้านนี้มันจะเป็นที่เนินนะฮะมันจะเป็นที่เนิน ฝั่งนี้นะฮะฝั่งที่มีบ้านนะฮะ จะทำทางเข้าไปข้างในนะฮะขยายถนนเพื่อแบ่งพื้นที่ด้านหลังนะฮะ ขายอีกนะฮะพื้นที่ด้านหลังราคาก็จะ ต่ำกว่าด้านหน้านะฮะ ก็อาจจะตั้งไว้ที่ไร่ละ 650,000 บาทนะฮะด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็จะได้วิวสวยนะฮะลูกค้าได้วิวดอยปุยนะฮะ ตรงข้ามนี่ก็จะเป็น บ้านของชาวต่างชาตินะฮะ สิ้นสุดถนนคอนกรีตตรงนี้นะฮะ ด้านหลังรู้สึกว่าจะถนนจะกว้างขึ้นนะฮะ มี6 เมตรนะฮะ ด้านหลัง ถนนนะฮะไฟฟ้าก็มาถึงตรงนี้แล้วนะฮะมาถึงตรงนี้แล้ว เข้ามาอีกประมาณ100 กว่าเมตรนะฮะ ด้านหลังก็จะมีแปลงแบ่งนะฮะแบ่งขายอีก ใครต้องการจำนวนเท่าไหร่นะฮะเปิดจองให้ได้เลยนะลูกค้านะ จะแบ่งผังเร็วๆนี้นะฮะจะแบ่งผังแบ่งแปลงเร็วๆนี้เลย ไฟฟ้าน้ำประปาขยายเขตได้ไม่ลึกนะฮะไม่ลึก เข้าจากถนนหลักก็เพียงแค่200 เมตรนะฮะอยู่ในชุมชนนะฮะ ข้างเคียงนี่เมื่อกี้เราโทรถามนะฮะขายอยู่ที่ไร่ละ1,500,000เลยทีเดียวนะฮะลูกค้าแต่เป็นที่เนินนะฮะที่เขาก็สวยเลย เขาเป็นที่เนินนะฮะ ของเราเป็นที่นานะฮะขายเพียงแค่ ไร่ละ 650,000 บาทนะฮะโซนด้านหลังนะฮะโซนด้านหลังขายอยู่ที่ 650,000 บาท ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะฮะเขาขายอยู่ที่ 850,000 บาทนะฮะ จับจองกันได้นะฮะจองกันได้เลยเพราะว่าเราจะแบ่งผังนะฮะอีก เร็วๆนี้เลยนะฮะ ขายตามสภาพนะฮะเป็นที่นาถมถนนให้นะฮะ ถมถนนแล้วก็ใส่ลูกรังให้นะฮะ ไม่ได้เทคอนกรีตไม่ได้ ดึงไฟฟ้าให้นะฮะต้องขอขยายเขตเองนะฮะ ดึงเข้ามาเองนะฮะไม่ไกลนะฮะไฟฟ้าก็100 กว่าเมตรนะฮะ เข้ามาในพื้นที่บางแปลงที่อยู่ก่อนก็ ไม่ต้องขยายเลยทีเดียวนะลูกค้านะ รูปแปลงที่ดินแปลงนี้เป็นรูปแปลงสวยนะฮะ ใกล้ถนนหลักเชียงรายเทิงนะลูกค้า ท่านไหนนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่า ทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ